และบางครั้งเนี่ยหน่วยงานของรัฐเราต้องใช้ภาคประชาชนอะในการติดตามในการช่วยกันในการทำให้มันเกิดนะครับเรียกว่าปฏิกิริยานะเพราะถ้าประชาชนไม่ติดตามไม่ช่วยกันไม่ส่งเสียงไม่ตั้งคำถามไม่ตรวจสอบไม่อะไรเดี๋ยวมันก็เงียบครับมันก็ใช้กำลังภายในช่วยกันนะเบี่ยงเบนบิดเบือนเอาเรื่องนู้นมากบเอาเรื่องนี้มากบหรือดองเรื่องเอาไว้นะครับจนคดีขาดอายุความก็มี เพราะฉะนั้นพวกเราต้องช่วยกันครับตั้งคำถามตามอย่างเงี้ยครับผมบอกแล้วไงสำหรับผมใครจะว่ายังไงก็ช่างผมตามเรื่องนี้สุดซอย ตามจนฝ่าจะเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ นะครับคนผิดมันต้องอยู่ในคุกมันจะอยู่ข้างนอกไม่ได้ ทักษิณสมัครสมชายอภิสิทธิ์ก็ไล่มามาแล้วครับน่าอะไรอ่ะสวัสดีครับที่บ้านฝนตกอ่าใช่ ช่วยกันติดตามช่วยกันอ่า กันแซะนะครับอ่ารับคนสารใช่ผมเสียดายครับที่ลุงอัดไปทิ้งประเด็นแบบนั้นไว้นะเลือกที่จะไม่พูดแล้วค่อยทำไปทีละขั้นตอนดีกว่าครับยาเสพติดค้ามนุษย์นะแม่เล้าหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือก็ว่าไปครับนะจะตาจะตามนะจิกจนฝ่าจะเจอคืออย่างนี้ครับผมผมเข้าใจคุณอัดนะผมเข้าใจลุงอัดนะ ลุงอัดแกอาจจะอึดอัดอะนึกออกป่ะลุงอัดแกจะอึดอัดแล้วรายการมันเป็นรายการสดอะนึกออกป่ะ มันเป็นรายการสดอะนะครับแล้วพอดีเขาถามมาก็เลยตอบไปนึกออกป่ะ อ่าคือมีความรู้สึกอึดอัดอัดอั้นแล้วมันเป็นรายการสดนะครับพอพูดไปแล้วก็ มานึกได้ทีหลังเห็นป่ะว่าถ้าสังเกตอาการของคุณอัจฉริยะดีๆ หลังจากที่คุณอัจฉริยะพูดไปแล้วคุณอัจฉริยะหยุดนิ่งนิดนึงนะแล้วจะพูดยังไงต่ออะไรต่อคือพูดไม่ได้ไม่ได้ไหลลื่นอ่ะปกติคุณอัจฉริยะเนี่ยเวลาไปออกรายการนะครับเวลาไปออกรายการหรือเล่าอะไรเนี่ยแกจะเล่าไหลลื่นเลยปึ๊ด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 แต่แกเล่าเรื่องนี้แกเล่าแบบเออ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 พอแกหลุดพูดออกมาแล้วแกก็แบบเออเออพอพอพิธีกรจี้มาแกก็แบบ คือไม่ค่อย smooth อ่ะ ไม่ค่อย smooth ดูแล้วแบบเอ๊ะมันขัดขัดอ่ะความรู้สึกผมนะใครจะคิดยังไงก็ช่างนะแต่ความรู้สึกผมผมเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับถ้าหลักฐานถึงใครก็ถึงคนนั้นใช่ครับอาจารย์ประเทศบอกแล้วใหญ่แค่ไหนถ้าทำผิดนะครับนะครับแกไม่สนถูกต้องครับบ้านพระอาทิตย์ไม่กลัวแน่นอนถูกต้องครับบ้านพระอาทิตย์ไม่กลัวแน่นอนคุณอัจฉริยะเองเนี่ยแกก็ไม่กลัวหรือเปล่าแต่ทีนี้ว่าแกอึดอัดหรือเปล่าแกอึดอัดหรือเปล่าหรืออย่างที่ผมบอกว่าอาจจะมีผู้ใหญ่คนที่เคารพนะครับคนที่แกเกรงใจคนที่มีบุญคุณแกแกเนี่ย ขอร้องแกหรือเปล่าอะไรไปหรือเปล่าแล้วแกแบบ อัดอั้นอ่ะนะครับหาทางระบายหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะอันนี้ผมเดาเฉยๆนะผมต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้ผมผมวิเคราะห์ไปไปไปอ่ะแต่ผมคิดว่านักสู้อย่างคุณอัดนะครับนักสู้อย่างคุณอัดนะ นะถ้าเจอแค่ตำรวจจะกลัวเหรอ ฮะถ้าเจอแค่ตำรวจจะกลัวเหรอ คุณอัจฉริยะฟัดกับตำรวจมาเท่าไหร่แล้ว กับตำรวจแค่นั้นบอกเอื้อมไม่ถึงเอ๊ะมันก็แปลกนะมันก็ขัดขัดกันนะ สงสารโมนะครับตายทรมานมาก นะครับอ่า เพราะคุณอัดเนี่ยลุยมาเยอะแล้วนะจัดมาเยอะแล้วนะ กับตำรวจแค่นี้คุณอาจจะจะกลัวเหรอผมไม่น่าจะใช่นะผมว่าไม่น่าจะใช่นะผมว่ามันน่าจะมีเหมือนกับ อัดอั้นอะไรหรือเปล่าหรืออยากจะบอกอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างที่บอกนะครับอย่าไปจับประเด็นนี้นะครับอย่าไปจับประเด็นนี้อย่าไปจับประเด็นนี้จับประเด็นที่ว่าวันนี้เราลุยกันดีกว่า ดี เอส ไอ กำลังทำงานดีกว่าจับจ้อง ดี เอส ไอ ดีกว่านะครับส่งกำลังใจให้ ดี เอส ไอ ดีกว่าเราออกมานะครับว่าวันนี้นะครับเจ้าหน้าที่นะครับที่ทำสำนวนคดีนี้ตรงไหนที่ผิดเพี้ยนบ้างตรงไหนที่เป็นพิรุธบ้างตรงไหนที่เราตั้งสงสัยตั้งคำถามบ้างตรงนี้ดีกว่าสวัสดีครับพี่เอกนะครับลุงแอดแกฉลาดนะผมว่าแกรับลวงพรางก็เป็นไปได้ครับนะครับ นะครับก็เป็นไปได้ครับแกอาจจะรับลวงพรางก็ได้ เพราะฉะนั้นลุยนะครับเรามีหน้าที่ตอนนี้ลุยผมถึงได้บอกไงว่าวันนี้คำพิพากษาเองนะคำคำพิพากษาทั้งหมดเนี่ยอ่ามันเยอะมาก อะ แล้ววันนี้นะครับมีการตรวจสอบเรื่องอะไรครับนะครับบอกตรงๆตอนนี้นะครับพอมีการไปเช็คข้อมูลแต่ละคนเนี่ยนะครับคนที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยรู้จักกับคนบนเรือสัมพันธ์กันอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยโอ้โหมีมีมีเยอะมากครับ สวัสดีนะครับนะครับยายนางนะครับ อ่า คุณอาจมีแผนหรือเปล่าอันนี้ผมผมก็ว่าอย่างนั้นนะคุณอาจอาจจะมีแผนอะไรสักอย่างก็ได้ครับถูกต้องเรามาโฟกัสที่ ดี เอส ไอ ทำคดีกันดีกว่าอ่าใช่โคนันอาจารย์ประเทพนะครับวิศวะต้องปัดต้องมั่นใจอ่าต้องมั่นใจถึงจัด อ่าใช่ต้องมั่นใจถึงจัด ผมเองก็เหมือนกันครับผมก็บอกตรงครับถ้าข้อมูลตรงไหนที่ผมยังไม่มั่นใจผมอะไรผมจะไม่พูดนะแต่ถ้าข้อมูลตรงไหนผมมั่นใจแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยนะผมใส่เต็มไหม ผมใส่เต็มอย่างที่บอกแล้วผมเคลียร์ชัดนะ ผมเคลียร์ชัดอ่า แล้วผมตามไปตามข้อมูลไปตามหลักฐานอยู่แล้วไม่ได้ไปตามความรู้สึกนะไม่ได้ไปตามความความรู้สึกเท่านั้นเราไปกันตามข้อมูลตามหลักฐานทุกอย่างที่เกิดขึ้น ดี เอส ไอ บอกอาทิตย์หน้ารอค่ะใช่ครับคือ ดี เอส ไอ เนี่ยเขาจะประชุมก็คืออีกที อาทิตย์หน้าแต่ยังไม่ได้บอกว่าวันไหนนะครับยังไม่ได้บอกว่าวันไหน นะครับยังไม่ได้บอกว่าวันไหนแต่ตอนนี้ผมว่า ดี เอส ไอ เนี่ยเขาได้คำพิพากษาฉบับเต็มไปแล้วแต่เขาก็ต้องรอเอกสารหมายจอจานกับเอกสารหมายลอลิงอีกชุดหนึ่งไอ้พวกนี้คือสิ่งสำคัญ คุณเอก บ้านผมนะครับติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับเพราะกลัวตำรวจ ครับอ่าใช่ ไปทีละขั้นตอนถ้าชัดเจนแล้วมันจะมาเรื่อยๆนะครับถึงใครคนนั้นก็ต้องโดนอ่าถูกต้องครับถึงใครคนนั้นก็ต้องโดนครับไม่รอดหรอกครับ ตอนนี้อาจจะคิดว่าเฮ้ยทำอะไรไม่ได้ คิดว่าใจนี่แล้วจบแล้วอะไรแล้วผมก็ถึงได้บอกไง เขาคงคิดว่าหลังจากที่ศาลพิพากษาแล้วเนี่ยจบแล้วและผมบอกเลยฝั่งนู้นโดยเฉพาะนะครับไอ้ทนายไม่ได้ความเนี่ย เขาก็ต้องบอกว่าเฮ้ยนะเราเนี่ยนะครับเมื่อศาลพิพากษาแล้วทุกอย่างจะจบเพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับคำพิพากษาของศาล คำพิพากษาของศาลพวกเราอาจจะโดนละเมิดอำนาจศาลเราต้องกลัวกลัวเรื่องการละเมิดอำนาจศาลกลัวเรื่องของการที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ศาลแต่ที่ไหนได้สิ่งที่ออกมาทั้งหมด เราไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ศาลครับแต่เราวิพากษ์วิจารณ์การรวบรวมพยานหลักฐานของเจ้าหน้าที่ของรัฐและการทำสำนวนคดีของอัยการ ถูกต้องไหมหลักฐานต่างๆเราไม่ได้ อ่าอะไรอะ เราไม่ได้ วิพากษ์วิจารณ์ศาลเลยเราไม่ได้พูดถึงศาลเลยแต่เราพูดถึงหลักฐานต่างๆที่อัยการเจ้าหน้าที่ตำรวจนำไปขึ้นศาลต่างหาก นะ ตอนนี้คงคิดไม่ถึงอ่ะนะคงคิดไม่ถึงอ่ะเพราะสมองมันไม่ได้พัฒนา นะสมองไม่ได้ไปโอ้โหแม่งออกมารุ่นนี้แล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ยกูจะไปยังไงวะเนี่ยนะแล้วกูคนเดียวด้วยนะกูคนเดียวด้วยโอ้โหแล้วคนเข้าใจเยอะเพิ่มมากขึ้นด้วย นะเมื่อก่อนเนี้ยนะครับคนไม่ไม่ไม่ค่อยรู้กฎหมายพอไม่ค่อยรู้กฎหมายปุ๊บโอ้ยเราจะขู่ยังไงก็ได้เอาตำรวจขู่ก็ได้เอาทนายขู่ก็ได้เอาศาลขู่ก็ได้อะไรก็ได้แต่ตอนนี้ที่ไหนได้คนรู้กฎหมายเพิ่มมากขึ้นประชาชนรู้กฎหมายเพิ่มมากขึ้นขู่ยังไงก็ไม่กลัวอีกโอ้ยหนักเลยครับทีนี้ นะ จบแค่ อี พี หนึ่งต่อ อี พี สองนะครับคดีจบแล้วนะครับอ่าและเปิดตรงไหนอ่ะ คดีจบแล้วละเมิดตรงไหนอ่ะอ่าใช่ พวกเล่นเรือนะพวกอูนะก็เรือน่าจะสัมพันธ์กันกับกรมเจ้าท่า คืออย่างนี้ผมคิดว่าจากข้อมูลต่างๆจากความสัมพันธ์ความเชื่อมโยง พยานต่างๆเนี่ยนะ คือวันนี้ จากพยานที่ออกมาตอนนี้นะพยานที่ศาลเนี่ยนะที่อยู่ในคำพิพากษาของศาลเนี่ย ทั้งหมดเลยเนี่ย เกี่ยวข้องกับจำเลยหมดเลย เอาง่ายๆที่จะพูดว่าสนิทสนมกับจำเลยรู้จักกับจำเลยเกี่ยวข้องกับจำเลยทั้งหมดเลย แต่เป็นพยานโจทก์นะ <laughs> ฮะคือพยานของโจทก์เหล่านี้ถ้าไปเป็นพยานของจำเลย ผมจะไม่สงสัยเลยนะ ผมจะไม่เอ๊ะเลยนะมันเรื่องปกติบ้างแต่พยานเหล่านี้เป็นพยานของโจทก์แต่รู้จักสนิทสนมกับจำเลยเป็นอย่างดี คุ้นเคยกับจำเลยเป็นอย่างดีอะไรกับจำเลยทุกอย่างเลย แต่มาเป็นทนายของแต่มาเป็นพยานของโจทก์เป็นพยานของโจทก์ร่วม คืออะไรเนี่ย คนเล่นเรือส่วนมากจะรู้จักกันพิมพ์ผิดขอโทษครับอู่เก็บเรืออ้าวโอเคครับ ฮะจริงไหม คือวันนี้ พยานของโจทก์เวลาขึ้นขึ้นให้การในเป็นพยานฝ่ายโจทก์ต้องขึ้นให้การเป็นโทษกับจำเลย เป็นโทษกับจำเลยแต่วันนี้คำให้การนะคำให้การ ของ พยานฝ่ายโจทก์ นะเป็นผลบวกเป็นผลดีกับจำเลย ผมถามว่า ทำไมไม่เอาแปะซาไปเบิกความในฐานะเพื่อน ที่สนิทสนมและรู้จักกับแตงโมมาทำไมถึงไม่เอาไป ฮะ ทำไมทำไมถึงไม่เอาไป และนะครับ คนรักของน้องแตงโมผมไม่แน่ใจว่าเขามีการเบิกความอย่างนี้ป่ะ อ่าเป็นบวกกับจำเลยใช่นะครับ พี่แป๊ะ ไปจิบหายสิครับเรือหายนะครับคุณลองคิดดูนะครับ คุณเอะใจอย่างนี้ไหม การที่เราจะรู้เนี่ยการที่จะเราไปเอา อ่าแชท นะครับแชทของจำเลยนะจำเลยนะคุยกับสามีของจำเลยเอามาเป็นหลักฐาน ทำไม เราไม่เอาแชทของน้องแตงโม กับแฟน ว่า ขณะที่ไปลงเรือ มีการคุยอะไรกันบ้างคุยแบบไหนกันบ้างมีคุยอะไรกันบ้าง อันนี้ผมก็สงสัยนะ ว่ามีการ เอาตรงเนี้ย ขึ้นไปขึ้นไปพิสูจน์หรือเปล่า เพราะว่าสมมุตินะครับ คนเราเป็นแฟนกันเป็นอะไรกันเนี่ย อาจจะต้องมีการเล่าอะไรให้ฟังหรือเปล่า ว่าเอ๊ะเวลาที่ไปลงเรือเป็นงั้นตัวเองทำอะไรอยู่อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นคือมีการไล่ไทม์ไลน์อะ แชทของโรสและสามี แชทของโรสและสามีเออ แล้วสิ่งที่เราแปลกใจมากที่สุดที่อาจารย์ปานเทพเนี่ยนะครับยกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยผมบอกเลยใช่เลย พยานโจทก์พูดให้คุณกับจำเลยนี่แปลกน่าจะตกลงอะไรกันแล้วอันนั้นแหละผมก็บอกว่าน่าจะเป็นงั้นคุณลองคิดดูนะครับ ว่าวันนี้กำลังเกิดเหตุการณ์วิกฤตขนาดนั้น วิญญูชนทั่วไปนะเกิดเหตุการณ์วิกฤตขนาดนั้นวิญญูชนทั่วไป เขาจะต้องใช้วิธีการโทรมากกว่าใช้วิธีการแชทหรือเปล่า แต่อันนี้ ไม่ครับใช้วิธีการแชทครับ อ่า แล้วที่กอดกัน อ่ากอดกับแจ็คนะครับ บนหัวเรือนะครับอันนี้ไม่แน่ใจครับกอดกับแจ็คบนหัวเรือ อยากบอกทุกคนว่านะครับอย่าว่าศาลนะครับศาลตัดสินถูกต้องแล้วครับคดีสมยอมมากกว่าทั้งสองฝ่าย อ่าคุณเชลซีฟุตบอลคลับนะครับ ช่องนี้ผมบอกว่าช่องนี้ทุกคนเข้าใจครับและผมก็อธิบายให้ทุกคนเข้าใจนะครับและผมก็ย้ำว่าผมไม่เคย บอกว่าศาลตัดสินผิด ผมบอกเลยครับว่าคดีของน้องแตงโมท่านผู้พิพากษาทำหน้าที่ของท่านได้สุดยอดแล้วท่านทำหน้าที่ของท่านได้ตรงไปตรงมาท่านทำหน้าที่ของท่านได้ตามกฎหมาย นะครับตามอำนาจหน้าที่ของท่านอย่างเต็มที่ อ่า ฮ่าฮ่าไททานิกก็มา มันแสบนะครับสามสี่ปีไม่รู้ว่าใช้เงินซื้อคนนั้นคนนี้หมดไปเท่าไหร่กันแล้วนี่แค่นี้แตงโมก็ถูกลงโทษของพวกมันเหมือนตกนรกทั้งเป็นแล้วนะครับนะครับพี่เอกต้องเอาเงินไปอุดตรงนั้นตรงนี้เหนื่อยไหมคนหาเงิน <laughs> แจ็คกับโรสกอดกันกล้องใต้สะพานสังฮีจับภาพได้ครับ อ่าแจ็คกับโรสใช่ไหมแจ็คกับโรสกอดกันใต้สะพานสังฮีอ่าเดี๋ยวมันต้องโผล่มา ใช่ใช่แล้วเงินมันจะต้องจ่ายไม่หยุดอีกนะ ยังต้องไปอีกเยอะนะต้องไปอีกเยอะ ผมบอกเลยครับว่างานเนี้ย งานเนี้ย สุดท้ายแล้วจะจบตรงไหนป่ะ เงินก็ต้องเสีย คุกก็ต้องติด เงินก็เสีย คุกก็ติดไม่ใช่เงินก็เสียแล้วรอดนะ เงินก็เสียคุกก็ติด เงินก็เสียแต่ไม่รอด อีโรสอาจโดนเมีย เจตบแล้วนะครับมีพิรุษนะครับคนจมน้ำแต่กลับบ้านไปคุยกับทนายตำรวจและผู้ใหญ่นะครับบริสุทธิ์มากๆอ่าแล้วถ้าถึงที่สุดแล้วนะครับ ไอ้ทอดเหมือนคดีทนายตั้ม อ่าแล้วถึงที่สุดแล้วก็มีการซัดทอดกันเหมือนที่คดีทนายตั้ม ก็นั่นแหละครับตามนั้น ตามนั้นว่ากันไปตามนั้นเลยผมบอกเลยครับว่ากันไปตามนั้น เชื่อมือบ้านพระอาทิตย์นะเหมือนกันครับผมเองก็เชื่อมือเชื่อมือทีมงานบ้านบ้านพระอาทิตย์ครับ ยังไงบ้านพระอาทิตย์ก็ลุยอยู่แล้วครับนะยังไงก็ลุยต่อแล้วผมเชื่อนะครับว่าคุณอัดก็ลุยต่อ ผมเชื่อว่าคุณอัดก็ลุยต่อผมเชื่อว่าคุณเอกราชยังไงก็ลุยต่อผมเชื่อนะครับคุณหมอธวัชชัยยังไงก็ลุยต่อ คนเหล่านี้ไม่หยุดหรอกครับนะครับสามปีมาแล้วนะครับถ้าเขาจะหยุดเนี่ยเขาน่าจะหยุดไปตั้งแต่สามปีที่แล้วเขาจะมาหยุดตอนนี้ทำไมนะครับ จะมาใจฝ่อตอนนี้เลยครับโอ้โหตอนกำลังเรียกว่าอ่ากำลังได้เปรียบนะครับกำลังที่เรียกว่าโอ้โหกำลังเข้มเลย อ่าตัวเองกำลังได้เปรียบนะครับจะหยุดเหรอครับจะท้อเหรอครับ ผมว่าไม่น่าใช่ครับ ผมว่าไม่น่าใช่ แปลกคนที่เข้ามาบีบบทบาทกับคดีจบจากพระนครเหนือเช่นหัวหมูนะก็ให้ข้อมูล จี พี เอส อดีตสสพระรามเจ็ดก็ใช่ใครเข้าวินคนแรกนะครับ จะสนับสนุนหนึ่งรังนะ ใครเข้าวินคนแรกใช่ไหมเดี๋ยวต้องรอเดี๋ยวต้องรอนะครับเดี๋ยวต้องรอ คือผมต้องบอกก่อนว่า พยานในคดีเนี้ย มันมีความผิดปกตินะครับเพราะอะไรครับเพราะว่า ข้อมูลต่างๆที่เกิดขึ้นอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีข้อพิรุธเยอะมีข้อสงสัยเยอะ นะและที่สำคัญเนี่ยถ้าเราไปดูพยานทั้งหมดเนี่ยพยานโจทย์นะ พยานโจทย์เนี่ยมีความเชื่อมพัน มีมีความสัมพันธ์กับจำเลยรู้จักกับจำเลยสนิทสนมกับจำเลยแต่เป็นพยานโจทย์อันนี้ก็โคตรน่าเกลียดเลย ผมถามหน่อยเลยครับอัยการ คัดพยานยังไง อ๋อพิมพ์ตกสบู่หนึ่งลัง อ่าใต้สะพานสังฮีอยู่ที่เรือกี่คนถ้าพิสูจน์ภาพให้ชัดเจนมากคงจบได้ง่าย มันผิดปกติทุกตรงนั่นแหละนะครับ ใครสามารถไล่พิรุธคดีนี้ได้ทั้งหมดเก่งมากครับคือผมต้องบอกก่อนว่า คือวันนี้ นะครับ เข้าใจครับว่าตรงสะพานสังฮีน่ะ อันเนี้ยผมว่ายังไงก็แล้วแต่มันทำที่คดีเปลี่ยนแต่หลักฐานแค่นี้ไม่พอที่จะเอาผิดไม่พอที่จะให้ศาลลงโทษได้มันต้องมีหลักฐานอื่นๆประกอบอีก มันต้องมีหลักฐานอื่นๆมาประกอบอีกถูกต้องไหมฮะ แต่ถามว่ามันดิ้นไม่หลุดแล้วหรือเปล่าสำหรับผมผมมองว่า ยากที่จะดิ้นหลุดแล้ว นะครับ หนึ่งตรงสะพานทางฮีที่เราเห็นมีห้าคนสองตรงพิบูลพัฒน์ที่มีการพิสูจน์ในชั้นศาลอาญาแล้วว่ามีห้าคน นะครับ ทุกคนคดีถ้าถ้าไปถึงตัวมันจะมีคนนะครับเอาตัวรอดสารภาพนะครับกับข้อเท็จจริงเพื่อลดโทษ ทำไมคนในเรื่องคืนนั้นเยอะมากวันที่เจอก็ด้วยนะครับจนทุกวันนี้นะครับรังแกผู้หญิงคนเดียวบาปกรรมนะครับห้าคนภาพชัดค่ะไม่มีมโนนะครับแซนต้าไม่ได้นั่งท้ายเรือเพราะไม่มี ดี เอ็น เอ อันนี้เข้าใจครับนะครับ เข้าใจ ครับเข้าใจ ว่าตรงนั้นน่ะชัด ชัดแล้ว และมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงแปลงอะไรได้และสามารถที่จะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นข้อที่จะตั้งข้อหาได้อะไรได้แล้วแต่มันต้องมีหลักฐานอื่นๆมาประกอบไงอย่างที่ผมบอกมีหลักฐานอื่นๆมาประกอบเพื่อจะเอาผิด หลักฐานแค่นั้นไม่พอครับ บ้านพระอาทิตย์ไม่เคยกลัวคนชั่วที่ให้อำนาจแกล้งคนนะครับที่ไม่มีทางสู้ที่ใช้อำนาจแกล้งคนไม่มีทางสู้อ่าครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าแล้วที่สำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่งที่มันหายไป ก็คือ พยานวันนี้อ่า วันนี้อาจารย์ปานเทพเปิดขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรครับ ก็คือเรื่องของ คุณคุณหนุ่ม อ่าคุณหนุ่มเนี่ยพี่หนุ่มเราเนี่ยนะครับรายการโหนกระแสเนี่ย สุดท้ายแล้วพี่หนุ่มเนี่ยไม่ได้อยู่ในคำพิพากษาของศาลเลย พี่หนุ่มเนี่ย ไม่ได้ขึ้นเบิกความในชั้นศาลหรือเปล่า นะครับพี่หนุ่มไม่ได้ขึ้นเบิกความในชั้นศาลหรือเปล่า แต่ไปเบิกความในชั้นตำรวจแต่ไม่เอาเข้าเบิกความในชั้นศาลหรือเปล่าโอ้โหอันนี้แบบอีกประเด็นหนึ่งเลยครับ ไม่มีการนำสืบเรื่อง ดี เอ็น เอ ใช่ไหมครับ ไม่มีครับไม่มีการนำสืบเรื่อง ดี เอ็น เอ ครับเรื่อง ดี เอ็น เอ ไม่มีการพูดถึงเลยครับ ยี่สิบสองจุดยี่สิบสามจุดศูนย์หนึ่ง ที่ จี พี เอส เรือไปจอดนะครับกดจาก Google Map นะครับขึ้นพิกัดว่าอยู่แถวแถวอิเล็กทรอนิกส์พระนครเหนืออันนี้ก็น่าสงสัยแปลกมาก อ่า แปลกมาก ผมไม่แน่ใจนะว่าพี่หนุ่มเนี่ยขึ้นไปเป็นพยานในชั้นศาลหรือไม่ ผมไม่แน่ใจนะ แต่ อาจจะคำพิพากษาสามสิบเก้าหน้าเนี่ยไม่มีการพูดถึงคุณหนุ่มกรรชัย แต่คุณหนุ่มเนี่ย ไปให้การกับ ตำรวจนนทบุรีเอาไว้ด้วย แล้วคลิปในรายการของคุณหนุ่มกรรชัยผมบอกเลยครับ ไม่ได้เป็นผลดีกับจำเลยนะ ไม่ได้เป็นผลดีกับจำเลยนะเลยไม่เอาเข้าสำนวนหรือเปล่า แม่ยังไม่ช่วยแฟนก็ไม่ช่วยเพื่อนสนิทก็หักหลังตอนนี้ผมเข้าใจพี่หนุ่มเลยครับว่าทำไมถึงไม่ยุ่งคดีนี้นะครับ น่าจะเบิกความในชั้นสอบสวนแต่ไม่น่าจะเข้าไปในศาลอ่าใช่น่าจะเบิกความในชั้นสอบสวนแต่ไม่ได้เข้าไปในศาลอันนี้ผมกำลังสงสัยอยู่นะอ่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอนะครับ เป็นพยานในชั้นสอบสวนใช่เป็นพยานในชั้นสอบสวนถ้าเป็นพยานในชั้นสอบสวนแล้วทำไมไม่เอาเข้าชั้นศาลด้วยล่ะ ลูกออกตัวแรงนะขนาดนี้แซะคนนั้นแซะคนนี้พ่อแม่จะช่วยลูกสาวตาเหลือกนะไปได้ถึงอายุเท่าไหร่บารมีจะทอดไกลไปแค่ไหนนะและคนนั้นอ่าใช่ใช่ค่ะถ้าไปต้องเห็นในข่าวอ่าเอาเพื่อนมานี่นะครับคนพูดว่าแตงโมหายไปอยู่ไหนอ่า คุณหนุ่มไม่ได้ไปเป็นพยานในชั้นศาลปานประเทศพูดอยู่ค่ะใช่ครับคืออาจารย์ปานเทพอะพูดอยู่ว่าคุณหนุ่มอะไม่ได้เป็นพยานแค่ในชั้นศาล แต่ ทำไมไม่เอาคุณหนุ่มไปเป็นพยานแค่ในชั้นศาล และหลักฐานที่เขาไปออกรายการทั้งหมดเนี่ย ทำไมไม่เอาไปสืบพยานข้างในชั้นศาล อย่าถอดใจสู้ให้สุดนะครับไกลขนาดนี้แล้วให้กำลังใจสู้ๆมันง่ายที่จะเดินตกเรือแต่มันไม่ง่ายที่จะเดินอ๋อ ไม่ต้องกลัวครับนะไม่ต้องกลัวครับผมบอกเลยครับว่าสำหรับผม สำหรับผมนะ ไม่มีการถอยอยู่แล้วผมเดินหน้าเต็มตัวอยู่แล้วแล้วผมเดินหน้า อย่างเติบต่อเนื่องอยู่แล้ว